สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS สยามนะคะ วันนี้มาเที่ยวกรุงเทพกันค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ รถไฟฟ้า ที่สถานีสยามค่ะ ทุกคนรอซื้อตั๋วกันนะคะ จากเจ้าหน้าที่หรือจะกดตู้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ในสถานีนะคะประมาณนี้ มาดูตู้กดกันนิดนึง จากสถานีสยามนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินสกายวอล์กไปที่เซ็นทรัลเวิลด์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามสกายเทรนตรงนี้นะคะเซ็นทรัลเวิลด์มาดูบรรยากาศข้างล่างกันก่อนดีกว่า ตรงนี้จะเป็นสยามพารากอนนะคะ สยามพารากอนจะติดอยู่กับ BTS สยามเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ดูดูดูรถไฟฟ้าวิ่งเข้าสถานีสยามนะคะ เรามาเที่ยวกรุงเทพกันดีกว่า กรุงเทพกรุงเทพค่ะดูสิคะ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นๆนะคะ อันนี้คือข้างล่าง ถนนเลย รถสายสิบห้า รถเมล์สายเจ็ดสิบสามนะคะ เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะกรุงเทพ อันนี้คือระดับถนนนะคะ มีทั้งขาเข้ากรุงเทพแล้วก็สวนออกไปขาออกจากกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปตามสกายวอล์กตรงนี้อ่ามีรถไฟไปอีกขบวนหนึ่งนะคะ สถานีสยามมีชานชาลาสองชั้นเลยนะคะ รถไฟฟ้าค่ะ มีสี่ชานชาลาเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปตามสกายวอล์กตรงนี้กันเลยค่ะ บรรยากาศที่สกายวอล์กนะคะ ทางเดินลอยฟ้า เมื่อกี้เราก็เห็นระดับถนนแล้ว รถยนต์เยอะค่ะติด บนสกายวอล์กนี้ผู้คนก็เยอะค่ะ บางจุดก็ติดคนติดนะคะ ข้างล่างรถติดข้างบนคนติดค่ะ มีความสุข มีความสุขนะคะ คนเยอะมาก เรากำลังจะมุ่งไป เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เราเดินอยู่บนสกายวอล์กนะคะ และนี่ที่เราเห็นด้านนู้นนะคะ เป็นรถที่กำลังออกจาก พารากอน นะคะ จะเข้าสู่ถนนสุขุมวิทค่ะ ที่นี่นะคะ กรุงเทพค่ะ กรุงเทพ กรุงเทพเลย เดี๋ยวเรากลับมาบนสกายวอล์กของเราดีกว่า ถึงยังไงก็ยังมีต้นไม้สวยๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกแยกหนึ่ง นะคะ อังรีดูนังค่ะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวกรุงเทพกันนะคะ เราก็เที่ยวด้วย ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศด้วย รถก็มีตึกก็มีเยอะแยะไปหมด อันนี้เราก็กำลังเดินกันไปนะคะ แวะถ่ายที่ถนนต้นไม้ให้ดูด้วย ถนนอังรีดูนังนะคะ ขาเข้ากับขาออกต่างกันลิบลับเลยค่ะ สกายวอล์กมีทางให้ลงเป็นระยะระยะเลยนะคะ เดินอยู่บนสกายวอล์กนะคะ สุขุมวิทค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง นี่ค่ะบรรยากาศบนสกายวอล์กที่เราเดินกันอยู่ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศชั้นระดับถนนนะคะ ข้างบนนู้นก็เป็นรางรถไฟฟ้าค่ะ เกือบถึงแล้วค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์ ต้นไม้บังอยู่ ให้ดูวิวระดับถนนนะคะ ดูมอเตอร์ไซค์สิคะ ดูที่จอดมอเตอร์ไซค์ อันนั้นป้ายรถประจำทางค่ะ รอรถประจำทางกันอยู่นะคะ บรรยากาศผู้โดยสารรอรถประจำทางที่ชั้นระดับถนนนะคะ สกายวอล์กกว้างมากๆเลยค่ะ แต่เราก็เดินเป็นระเบียบกันดีนะคะ ฝั่งนี้เราไปค่ะ ฝั่งนู้นเขามา เริ่มค่ำแล้วนะคะ หกโมงกว่าแล้ว กว้างมากๆค่ะ ใกล้ถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ฝั่งนู้นมีอะไรเนาะ เมื่อกี้เราก็ถ่ายมาว่าฝั่งนี้มีอะไร ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ อยู่ที่นี่นะ จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะเลยค่ะ เสาที่เป็นฐานของรถไฟฟ้านะคะ น่าจะห้าคนโอบ ไม่พอเจ็ดคนโอบได้มั้งคะ ใหญ่โตดีจัง โครงสร้างต้องแข็งแรงนะคะ ถึงจะรับน้ำหนักของรถไฟฟ้า แล้วก็ผู้โดยสารได้ ลมเย็นมากเลยค่ะ รถข้างล่างติดทีเดียวนะคะ ตรงนี้เป็นรถประจำทาง นู่นรถออกจากห้างนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ ที่เราเดินมาจากสถานี บี ที เอส สยามค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปอีกทางหนึ่งนะคะ ให้เห็นทางเข้าอีกทางหนึ่งเลย เนี่ยค่ะเสาที่เราว่ามันใหญ่มากอะ เจ็ดคนโอบพอไหมคะ หรือสิบคนโอบ สนใจกับเรื่องเสาเนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ มาเที่ยวแล้วก็น่าดีใจกับเมืองไทยตรงนี้แหละนะคะ ว่าเมืองเราค่อนข้างเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวค่ะ เดินกันไปยาวๆเลยนะคะ เรามาเที่ยวแบบนี้เดินไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่า คือเราเราสนุก ตื่นตาตื่นใจไปด้วย มีออกกำลังกายด้วยแหละ แกว่งแขน สามสิบ นาทีต่อวัน เห็นไหมฮะ เอาความรู้มาให้เพื่อนด้วย คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากกว่า พันปีเลยนะคะ เคยได้ยินนะคะ แกว่งแขน แกว่งขาจะทำให้เส้นไม่ยึดนะคะ เซ็นทรัลนะคะ มีป้ายแท็กซี่ด้วยหน้าเซ็นทรัล นะคะ มีแท็กซี่ มีตุ๊กตุ๊ก เราถ่ายอยู่บนสกายวอล์กนะคะ ข้างล่างคือพื้นระดับถนนนะคะ คันนี้รับผู้โดยสารออกไปแล้ว เห็นไหมฮะ แต่ละห้างก็มีบริการ นะคะ ที่น่าประทับใจ เป็นทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์อีกทางหนึ่งค่ะ เกือบถึงแล้วค่ะ เก็บบรรยากาศท่องเที่ยวกรุงเทพมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งค่ะ มีสองทางแล้วนะคะ แสงสีหน้าเซ็นทรัลค่ะ มีทางเข้าได้หลายทางเลย เดี๋ยวก็ด้านหน้าก็มีทางเข้าอีกทางหนึ่งเลยค่ะ จากที่เราเดินสกายวอล์กกันมายาวๆเลยนะคะ สวยไหมคะ เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวความสุขวันละเล็กวันละน้อยนะคะ